ทำไมถึงต้องใช้ดีแฮร์ล่ะคะ หลายคนถามพี่เอ เพราะอะไรพี่ถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดีแฮร์เนื่องจากตัวนี้ค่ะไม่มีสารเคมีปนเปื้อนทำจากออร์แกนิกล้วนๆเลยนะคะ สารสกัดของเขาทำจากน้ำมันมะกอกขิงเมล็ดกาแฟไม่คั่ว แล้วก็ชาเขียว ซึ่งตัวนี้พี่เอชอบมาก เพราะพี่เอเป็นคนชอบเวลาสระผมอะชอบเกาหัวค่ะ เวลาเกาแล้วถ้าเกิดว่ามันมีสารเคมีปนเปื้อนอะค่ะ มันจะแสบหนังหัวมากทำให้หนังศีรษะพี่เป็นขี้รังแคและอักเสบนะคะ แล้วก็จะแดงๆแล้วจะแสบมากๆเลยนะคะ ผมก็จะหลุดร่วง และข้อสำคัญค่ะ ถ้าเป็นอย่างอื่นที่มันมีสารผสมเคมีพวกนี้ค่ะ พี่เอจะมีกลิ่นแอมโมเนียเข้าจมูก และพี่เอจะแสบตาแสบจมูกมากนะคะ จะเป็นแบบเหมือนภูมิแพ้ค่ะ แต่มาตัวนี้ค่ะ ไม่มีสารสกัดที่มีสารเคมีเลย ทุกอย่างออร์แกนิกนะคะ แล้วดีกับตัวเองมากๆ คือใช้มาตลอดค่ะ เวลามีหงอกตรงไหนนะคะ พี่เอก็เติมตรงนั้น เช่นสมมติพี่เอหงอกทั้งหัวนะคะ พี่เอก็จะสระทั้งหัวก็สระง่ายๆคุณผู้ชมค่ะ จะมีซองให้แบบนี้นะคะ แบบนี้ให้ดูเลยนะคะ กับดีแฮร์แล้วก็ตัวเองก็ดึงออกมาก็จะเป็นถุงมือนะคะ นี่นะคะ ถุงมือให้แบบนี้ ทุกกล่องจะมีให้ทุกซองก็จะมีให้นะคะ ดีแฮร์เขาแหมคุณภาพมากๆ